คือจะมาบอกพิกัดการไปทำหัตถการ Ultherapy Prime มานะคะ คือมีคนทักเรื่องกรอบหน้าหนูเยอะมากอันนี้ ดูนะคะไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีฟิลเตอร์หน้านงหน้าเนียนหรือว่ากรอบหน้าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น และยอมมัดผมรวบตึงที่ทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบ แต่มันจะทำให้เราเห็นรูปหน้าชัดเจนขึ้น คือตรงนี้หนูเหนียงเยอะมากเลยนะจริงๆ แล้วหนูเป็นคนที่แบบแก้มตรงนี้เยอะมาก ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอที่ V คลินิก by ดรฟางนะคะ ที่สาขาทองหล่อ เดินทางง่ายมากแล้วคือคลินิกอยู่กลางเมืองใจกลางเมืองเลยทุกคน เข้าไปก็คือการบริการคือดีมากเคยลงคลิปไปแล้วนะ ทุกคนลองแบบลองเลื่อนไปก็ได้ ก็คือชมอ่ะเคยทำหัตถการพวกกรอบหน้านะคะ อยู่แล้วแต่ไม่เคยทำ Ultherapy นะคะ ก็ไปเห็นเทคโนโลยีใหม่มา ก็รู้สึกว่า เอ้ยทุกคนลองไปหาข้อมูลดูนะหนูบอกเลยว่าอาจจะตรงใจกับคนที่แบบแก้มเยอะแบบหนูมากๆ แล้วที่เนี้ยเขาให้คำปรึกษาดีมากก็ลอง ส่วนตัวหนูถามว่าเจ็บไหมใครที่ไม่เคยทำก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ็บแต่สำหรับหนูอะทนได้ ถ้าหนูทนได้พี่ๆก็ต้องทนได้ แล้วคือทำออกมานะคะ ก็เห็นผลเลยนะคะ 10%หลังทำแต่พอทำหลังจาก 1 เดือนคือเห็นผลชัดมาก ทุกคนไปตามดูเมนได้เลยว่ามีคนทักเรื่องกรอบหน้าหนูเยอะมากว่าเฮ้ยทำหัตถการอะไรหรือเปล่าทำไมกรอบหน้าสวยขึ้นจังยังไงใครที่สนใจนะคะทำหัตถการลองทักไปที่ V คลินิก by ดรฟางที่สาขาทองหล่อได้เลย